นี่ฮะอ่าอเล็กเข้ามา นี่ครับ นี่คือสปิริตนักกีฬาโดยแท้จริงเลยเพชรสามวันนี้เราไปพลาดยังไงครับ
เดินทางมาถึงคู่รองน้องคู่เอกครับท่านผู้ชม
พลาดไปพลาดยังไงวันเนี้ย
สำหรับคู่แรกในอาทิตย์เป็นมวยคู่สองดาวพิกัดเดิมฝรั่งเศสคู่นี้
เออ อ๋อ เจ็บขาไหมช่วงแรกๆอ่ะเห็นขาเจ็บอยู่
เป็นความสถานที่ท่านนายกทางต่างชาติครับ
นิดนึงนะมันเกิดจากอะไรครับ
วันนี้เปิดดูความสุขประกันและชมมวยไทยเจ็ดสีจริงๆเลยครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรน้ำหนักไหม ไม่ไม่ วันนี้เป็นไงบ้างมันชก
คู่นี้
เกมมาชกมันเป็นยังไง มันอืดไปหรือไง
สายที่สามนะครับสายตั้งกันนะครับนักมวยทางด้านมุมแดงครับเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนักได้ร้อยสิบสองครับ
เออ อ๋อ รู้เลยใช่ไหม เออเออ
นี่คือเจ้าของแชมป์ปูนเสือตัวล่าสุดในวันที่ยี่สิบสามครับ
เราเรา เรามีโอกาสเราอยากจะแก้มือใหม่ไหม
จากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
อ่ะ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวนะนี่ฮะ
เพชร ปตททองทวี
นี่ครับ นี่อ่าป๋าป๋านี่ครับ
คู่ต่อสู้สำคัญก็คือนักมวยไม่สูงเท่ากันจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ป๋าเข้าไปปลอบใจชูมือให้ทั้งสองคนเลยนะครับ ป๋าชนชูมือให้ทั้งสองคนเลย นี่ครับ
ยอดบัวงาม
นี่คือคู่มวยในฝันอีกคู่หนึ่งนะครับ
ลักกี้บันเทิง
สายเลือด
นี่นะครับ
ฝรั่งเศส ทิศทางมวยมันจะต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับ
กรรมการชี้ขาดบนเวทีเป็นกรรมการยอดยิ่งอีกสอง
อ่ะถามป๋านิดนึง
ทั้งสองคนทำหน้าที่ได้ดีที่สุดฮะ
นาย ในคณะมีสามท่านครับสมคิดอย่างงามญา
ใช้แม่ไม้ศิลปะซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติไทย
วิสุทธิ์สุวรรณวิจิตรและกรรมการกฤษดา
ครับ
เท้าเข่าศอก
รัตนทิพย์
ใช้ทุกอย่าง
ก่อนจะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจฮะ
ไปมันกันต่อครับกับมวยคู่ที่สามของรายการครับรางวัลคู่ครับมีรางวัลก่อนชกให้
แล้วก็อยากให้นักมวยทุกคนเอาอย่างเขาเนี่ยฮะ ขึ้นไปชกกันนะ
ครับ
จำนวน สองหมื่นสี่พันบาทครับ
นี่ก็แสดงความยินดีกับเจ้าอเล็ก
จากผู้สนับสนุนหลักครับเริ่มที่บริษัทไบโอเนจีกรุ๊ป
ส่วนเจ้าเพชรสามก็ไม่ต้องเสียใจโอกาสจะมีเยอะ
อ่
เดอะโฮลแบ
แชมป์ยังเหลืออีก
า
จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายหลอดไฟโซลาร์เซลล์ไบโอเนจี
หลายรุ่น ที่ไหน
ครับผม
จุดพักรถและ
ใจมาก
เออเราครับคือป๋าชนนะครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายและแหล่งรวมของฝากที่เมืองชุมพร
ป๋าชนบอกว่าทั้งคู่โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่าง
และผลิตภัณฑ์ดีจากช่องปากพราววีเอผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเออินกรีเดียนส์จำกัดครับ
ดีเยี่ยมเลยนะครับนี่ฮะ
ขอบคุณคุณนวรินทร์พรประธานนะครับแล้วก็คณะห้างละกรสมัครใจ
ถ่ายถ่ายถ่ายภาพเดี่ยวหน่อยถ่ายภาพนิ่งหน่อย ขอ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 ถ่ายภาพนิ่งๆขอขอขอ
ผู้บริหารวิกโนเอนะครับ ท่านผู้ชมครับ คู่รองวันนี้เพชรนี่ก็คือ
ว่าไปว่า
แชมป์ปูนเสือตัวล่าสุดนะครับ วันนี้
มาไปไปไป
เขาจะล่าเข็มขัดอีกหนึ่งเส้นนะครับขออภัยครับเสื้อสามารถนะครับเป็นเสื้อสามารถพัฒนามาแล้วหกครั้งถ้าชนะวันนี้เขาจะเป็นสองแชมป์แชมป์ปูนเสือและแชมป์เสื้อสามารถได้ไม่ได้
ต้องถามยอดบัวงามครับ วันนี้นะครับรองผู้เอกสุดยอด ร้อยสิบสองปอนด์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พูดผิด พูดผิดพูดใหม่
เศร้าๆนิดหน่อย
เอาเอาเลยเลย โอเค นะครับนี่คือเพชรสามนะครับเพชรสามวันนี้พลาดโอ้โห เดี๋ยวนะ เพชรสาม
บอกอะไรไหม
เป็นไงบ้างน้องวันนี้